ครับก็ สวัสดีพี่น้องชาว TikTok นะครับ สองวันนี้กระแสแรง <laughs> กระแสแรงมาก เรื่องค่าแรงหกร้อยบาท นะครับสำหรับ สำหรับสลิ่มทั้งหลายก็โอ้ออกมา ต่อต้านกันใหญ่ออกมาพูดกันใหญ่มันจะทำได้ยังไงจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย อย่างเฉพาะผู้นำประเทศก็ออกมาพูดว่า จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายจะทำได้ยังไง นั่นแหละก็คือความสามารถของคนไม่เท่ากันเนาะมันจะมีนิทานเรื่องหนึ่งนะครับมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ พี่น้องชาว TikTok หรือว่าพี่น้องเราได้ฟังกันคือนิทานเรื่องหมาออกลูกนะครับ มันมีเฒ่าแก่คนหนึ่งนะครับ เปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วก็จะมีลูกน้องอยู่ เขาเรียกว่า ลูกน้องเก่าแก่อยู่อยู่ด้วยนานนะครับใช้ทำงานอยู่ในร้านยกเครื่อง ใช้ไฟฟ้ายกนู่นนี่นั่นใช้งานในร้านนะครับ แต่พอหลายๆปีมา สินค้ามันเยอะแล้วก็ ลูกค้าก็เยอะค้าขายก็ดีขึ้นเฒ่าแก่ก็เลยต้องจ้างลูกน้องเพิ่มมาอีกคนหนึ่งคือ ก็ขอเรียกว่านายขอแล้วกันเนาะมีนายกมาอยู่อยู่มาอยู่มาก่อนแล้วก็นายขอก็จะมาอยู่ที่หลัง แล้วก็ นายขอมาอยู่อีก สามสี่ เดือนนะครับเฒ่าแก่ก็ขึ้นค่าแรงให้ขึ้นเงินเดือนให้ นายขอแต่นายกค่าแรงก็ยังเหมือนเดิมรายได้เท่าเดิมนะครับ ไอ้เจ้ากอก็เอ๊ะทำไมเราอยู่กับเฒ่าแก่มาตั้งหลายปีทำไมค่าแรงเราเท่าเดิมเท่าเดิมสามร้อย สามร้อยอยู่เท่าเท่าเดิมค่าแรงไม่ขึ้นเลย แต่นายขอมาอยู่ ไม่ไม่ถึง สามสี่ เดือนเอ้ยไม่ถึง สี่ห้า เดือนมันอยู่แค่สามเดือนทำไมเฒ่าแก่ขึ้นค่าแรงมันวันละสี่ร้อย ห้าร้อยเอ๊ะยังไง ก็คิดอยู่หลายวันก็ตัดสินใจไปถามเฒ่าแก่ดูก็เลยไปคุยกับเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ครับผมขอถามหน่อยว่าทำไมถึงเฒ่าแก่ถึงขึ้นค่าแรงให้ไอ้ขอมันทำไมผมอยู่ตั้งนานแล้วทำไมเฒ่าแก่ถึง ให้ค่าแรงไม่เท่ากันเฒ่าแก่รักลูกน้องไม่เท่ากันเหรอครับ เฒ่าแก่ก็เลยอ๋อ ไม่มีอะไรเอาอย่างนี้ มันมีหมาตัวหนึ่งมันออกลูกอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยมึงช่วยลงไปดูหน่อยที่ว่าหมามันออกลูกกี่ตัว ไอ้ลูกน้องเจ้ากอมก็งงเนาะเอ๊ะทำไมเฒ่าแก่ให้ลงไปดูหมาก็เลยลงไปดู ไปดูเสร็จปั๊บ เฒ่าแก่ก็พอขึ้นมาเฒ่าแก่ก็ถามว่าหมาออกลูกกี่ตัวบอกสี่ตัวครับ มีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว อ๋อไม่รู้ครับเอาก็ต้องลงไปดูใหม่ เราไปลงเสร็จลงไปดูเสร็จกลับขึ้นมาเฒ่าแก่ก็ถามตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว ตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวครับอ้าว แล้วมันมีสีอะไรบ้าง อ้าวไม่ไม่ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องลงไปดูใหม่ต้องลงไปดูสามเที่ยวนะครับเราถึงขึ้นมาบอกเฒ่าแก่ว่า มีสีดำสองตัวสีขาวสองตัวนะครับ จากนั้นเฒ่าแก่ก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมึงไปเรียกไอ้ขอมาที่ ก็เดินไปเรียกไอ้ขอมาเจ้าขอเจ้าขอก็งงถามเฒ่าแก่มีอะไรครับมึงลงไปดูหมาที่มันออกลูกอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ย มันออกลูกไปกี่ตัว เจ้าขอก็ลงไปนะครับลงไปดูหมาลงไปดูหมาเสร็จปุ๊บก็ ขึ้นมาเถ้าแก่ก็ถามว่ามาเอาลูกกี่ตัวสี่ตัวครับ มีสีอะไรบ้างมีสีขาวสองตัวสีดำสองตัวครับ สี่ตัว แล้วก็มีเพศอะไรบ้าง มีตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวก็คือเจ้าขอเนี่ยลงไปครั้งเดียวนะครับลงไปครั้งเดียว สามารถขึ้นมาตอบเถ้าแก่ได้ทั้งหมดส่วนเจ้ากอเนี่ยลงไปถึงสามครั้งถึงมาตอบเถ้าแก่ได้ นี่ สาเหตุว่าทำไมกูถึงให้ค่าแรงมึงอะ เท่าเดิมแล้วคนมาอยู่ใหม่เนี่ย เขามาอยู่แค่สามเดือนเขาทำไมกูต้องขึ้นค่าแรงให้เขาคือความสามารถของเขากับมึงมันต่างกัน มึงต้องเข้าใจว่าความสามารถของคนเราไม่เท่ากันเขามาอยู่แค่สามเดือนก็จริงแต่ว่าเขาสามารถวางของวางอะไรค้าขายขายของขายอะไรหน้าร้านปิดการขายก็อะไรได้หมด แต่มึงอยู่ตั้งนานแล้วลูกค้าเข้ามาก็ยังสามไม่สามารถปิดการขายได้คืออธิบายสินค้าอะไรก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ค่อยเป็น นี่แหละคือยังไม่สมองไม่พัฒนาหรือว่ายังโง่ แต่คนที่เขาฉลาดเข้ามาทำแป๊บเดียวเขาก็สามารถปิดการขายทำยอดได้เถ้าแก่ก็ต้องขึ้นค่าแรงให้เขา ตามนั้นพอจะข้องใจเอ้ยมึงยังข้องใจอะไรอีกไหม ไอ้เจ้ากอก็โอ้ครับ ยอมรับยอมรับตรงนี้ยอมรับว่าเออพอเขาเข้ามาแล้วเขาขายของได้ดี เนี่ยครับเขาเรียกว่าความสามารถของคนเราไม่เท่ากัน ยกตัวอย่าง นายกปัจจุบันเนี่ยครับนายกปัจจุบันเนี่ย คือแก ความฉลาดของแกเนี่ยคงจะสู้เด็กรุ่นหลังเขาไม่ได้นะครับสู้เด็กรุ่นหลังเขาไม่ได้ เขาอาจจะมีวิธีวิธีการวิธีการ พัฒนาองค์กรพัฒนา สินค้าพัฒนา ประเทศเพื่อให้การค้าการขายมันดีพอค้าขายดีบริษัทเปิดร้านห้างร้านเปิดร้านขึ้นมาค้าขายดี ทำไมจะจ้างลูกน้องแพงๆไม่ได้เพราะว่าค้าขายดีกำไรดีใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างทุกวันเนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาจะขาย วันนึงจะขายสักสิบยี่สิบถ้วยก็ยังลำบากแล้วจะจ้างลูกน้องวันละสามร้อยสี่ร้อยได้ยังไงมันจ้างไม่ได้ล้างจานก็ต้องล้างเองนะครับเพราะว่าค่าค่าแรงมันจ้างจ้างสูงไม่ได้เพราะว่าค้าขายมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดค้าขายดี อะไรมันก็ทำได้หมดแหละครับเพราะเถ้าแก่มีกำไรเปิดร้านเปิดโรงงานขึ้นมาผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าผลิตทีวีออกมาขายทีวีออกมาขายดี ทุกคนมีเงินก็ซื้อทีวีเปลี่ยนทีวีใหม่กันสามเดือนสี่เดือนเปลี่ยนหรือว่าหกเดือนเปลี่ยนทีปีหนึ่งเปลี่ยนที สินค้าก็ขายได้แต่ถ้าเป็นสินค้าถ้าเป็นเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายอะไรก็ไม่ดีคนไม่มีเงินนะครับ มันจะซื้อไหมทีวีไม่ไม่ซื้อ มันก็พอมันมีปัญหามันก็เอาไปซ่อม นั่นแหละคือคนไม่มีเงินนะครับอยากจะฝากเอาไว้ให้คิดนะครับว่าว่าความสามารถคนเรามันไม่เท่ากันจริงๆครับ